นอน ฉันก็ยังนอนคนเดียวอยู่ ฉันก็ยังตัวคนเดียวอยู่ ไม่มีอะไร มีก็แต่ใจที่ยังมั่นคงต่อเธอ เหมือนวันที่เคยมีกันอยู่ แม้วันนี้เธอจะไม่อยู่ ก็ไม่ได้คิดจะให้ชีวิตมีใคร ยังเหมือนเดิมยังไงก็ยังอย่างนั้น เวลาไม่เคยเปลี่ยนฉัน ที่มันยังมีแต่เธอทั้งใจ ยังเก็บเธอไว้อย่างดี ยังมีรักเดียวเสมอทุกอย่างยังเหมือนว่าเธอไม่จากไป ยังอยู่กับรักที่มี ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจฉันยังซื่อสัตย์ยังไม่อาจรักใคร ยังรักได้แค่เธอ